สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ ของช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ เก้า นะคะ พฤษภาค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงคิวราศีมีนแล้วค่ะ ดวงราศีมีนนะคะ การงาน การเงิน ความรัก แล้วก็นิสัยส่วนตัวนะคะ ของเดือนพฤษภาทั้งเดือนค่ะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับบางบางคนบ้าง ก็ต้องขอโทษไว้นะณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาฟังคลิปที่ผ่านมาของช่องนี้จนจบนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ จะลงคลิปเรื่อยๆทุกเดือนแล้วก็ตลอดไปนะคะ ค่ะ ราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบห้า เมษายนนะคะ ในส่วนนิสัยส่วนตัวของคนเกิดราศีมีนนะคะ คนเกิดราศีมีนจะเป็นคนที่ เรียบร้อย นุ่มนวล แล้วก็ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำ แล้วก็ชอบ ถ้าชอบอะไรหรือว่าสะสมอะไรตั้งแต่เด็กๆจะเป็นคนที่ชอบแล้วชอบเลย สมมุติว่าตอนเด็กๆชอบอ่าการ์ตูนเรื่องอะไร ชอบฟังเพลงแบบไหน ชอบแบบ ดาราคนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจำไม่ลืมฝังใจ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ สะสมหรือว่าเป็นรสนิยมที่แบบว่าชอบอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นนะคะ อย่างเช่นแบบตอนคุณเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะชอบชอบกีฬาอะไรที่แบบ อุ๊ย ที่ฮอตๆกันแต่คุณน่ะ ถ้าชอบอะไรแล้วก็คือชอบเลย อย่างแบบ คลั่งฟุตบอลอะไรเงี้ย ก็ตั้งแต่เด็กจนโตชอบฟุตบอลแบบไหนก็จะชอบแบบนั้นเลย สมมติว่าชอบนักร้องแบบสไตล์ไหน สไตล์สมมติสไตล์แจ๊ส สไตล์ร็อกหรืออะไรเงี้ย ชอบแบบไหนก็จะฟังอยู่งั้น ฟังตั้งแต่เด็กจนแก่ไม่เบื่อค่ะ คนเกิดราศีเมนเป็นคนที่ไม่ค่อยเบื่ออะไรง่ายๆ สามารถที่จะทานข้าวเมนูเดิมซ้ำๆได้แบบ หลายๆวัน เออ แบบเป็นคน คนเกิดราศีมีนก็คือแบบตอนเด็กคือเลี้ยงง่ายมาก คุณพ่อคุณแม่ให้ทานอะไรก็ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ไม่ค่อยเรื่องเยอะ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยใช้ชีวิตวุ่นวายอะค่ะ ชอบแบบเก็บตัวเงียบๆ อะไรที่มีความสุขสามารถหมกมุ่นกับสิ่งนั้นอยู่ได้ทั้งวัน ความน่ารักของคนเกิดราศีมีนนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แล้วก็มีเพื่อนฝูงเยอะๆค่ะ วุ่นวายขายปลาช่อนใช่ แต่นิสัยส่วนตัวของคนเกิดราศีมีนคือเป็นคนที่ รักจริงรักเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคู่น้อยมาก แบบไม่ค่อยใช้ความเจ้าชู้พร่ำเพรื่อเหมือนราศีอื่น ไม่ค่อยบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ มาค่ะ มาเข้าเรื่องการงานของคนเกิดราศีมีนก่อนเลย คนเกิดราศีมีนเป็นคนที่เวลาที่ตั้งใจทำอะไรแล้ว หรือว่ามุ่งมั่นที่จะทำงานไหนๆแล้วก็จะประสบความสำเร็จ สมมติว่าตอนเรียนจะวางแผนชีวิตเวลาว่าโอเค ฉันอยากจะแบบว่า เออโตมาสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่คุณครูถามว่าหนูอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยราศีมีนก็จะบอกเลยเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยจะบอกบอกวันนั้นก็คือสามารถเรียนจบและทำในวันนี้ได้ใช่ค่ะเป็นคนเกิดราศีมีนเป็นคนที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จด้วยความฝันแล้วก็มีฝันแล้วก็ฝันนั้นส่วนมากจะไปถึงจริงๆนะคะใช่การงานของคนเกิดราศีมีนสำหรับคนที่ ทำงานประจำนะคะก็เรื่อยๆค่ะมีความสุขมีความสุขกับงานที่รักแล้วก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่า อยู่ในช่วงแบบน่าเบื่อโอ๊ยคืองานมันเหมือนเดิมอะอยากไปมากอยากไปไกลกว่านี้หรือว่าแบบเหนื่อยแล้วแบบคือหลับตาเดินเข้าออฟฟิศก็ทำได้หมดหรือว่าหลับตาเดินเข้าสำนักงานก็รู้หมดว่าวันนี้จะต้องทำอะไรเออถึงเวลาก็เลิกงานอะไรเงี้ยคนเกิดราศีมีนเรื่องงานคือไม่มีปัญหาก็คือถ้าอะไรที่รู้ว่าทำแล้วทำออกมาได้ดีก็คือนั่นนะคะผ่านไปหมดวันคนเกิดราศีมีนจะไปโฟกัสที่แบบว่าเรื่องหลังจากเลิกงานมากกว่าเอ้ยทำอะไรต่อดีอะไรแบบเนี้ยใช่ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวของเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมลาคนเกิดราศีมีนคือมีมีเงินสำรองไว้อยู่แล้วว่าจะทำอะไรต่อไปหลังจากเดือนพฤษภาเพราะว่าที่ผ่านมามกราจนถึงเมษาก็ทั้งรอดทั้งพังทั้งปังมาเยอะแล้วตอนนี้คุณจะรอบคอบขึ้นหลังจากพฤษภาคุณจะรู้ว่าคุณจะลงทุนเท่าไหร่วางแผนทำธุรกิจแบบไหนที่จะไปต่อได้ที่จะ support ลูกลูกน้องหรือว่าลูกค้าทำให้ลูกค้าแบบประทับใจอะไรเงี้ย คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะทำอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆปีเลยหรือรวมถึงต้นปีจนถึงกลางปีจนถึงเมษาที่ผ่านมาคุณรู้ว่ารอดหรือร่วงใช่ค่ะใช่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเดาเดาการตลาดได้แม่นยำก็ ยินดีกับคนเกิดราศีมีนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าร่วมกับหุ้นส่วนหลังจากเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเลยนะคะแนะนำให้คุณทำไปเลยเพราะว่าคุณรอดค่ะรอดคือแบบว่าได้กำไรแน่นอนอาจจะแบบช้าหน่อยแต่ก็คือแบบกำไรก็จะบวกบวกไปจนถึงปีหกห้าหกหกไปเลยนะใช่ขยันนะคะค่ะในส่วนของ การเงินนั่นแหละค่ะเมื่อเราพูดถึงการงานมันก็จะบวกกับการเงินคนเกิดราศีมีนปีนี้ปีหกห้าตั้งแต่ต้นปีมกราจนถึงเมษาไม่มีเรื่องติดขัดใดๆกุ้มใจเรื่องการเงินเลยอาจจะแบบว่าไม่ได้เงินก้อนในแบบที่ต้องการแต่ว่าภายในปีนี้หรือว่าหลังจากพฤษภาที่คุณคาดหวังไว้ได้แน่นอนค่ะเดินสายทำบุญสวดมนต์อธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้เลยว่าไม่ไม่ไม่เกินสิ้นปีหรือว่าเอาตั้งแต่อ่ะสมมติว่าเดือนนี้ยังไม่ได้ยังนิ่งๆอยู่นะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเงินเริ่มเข้ามาแล้วค่ะไม่ว่าคุณ ต้องการหรือว่าหวังด้านใดก็มีแน่นอนในส่วนของเงินก้อนที่จะเข้ามาต้องบอกว่าเป็นส่วนของเงินก้อนแต่ส่วนของรายจ่ายขอบอกว่ามโหระทึกคึกโครม รายจ่ายแต่ละเดือนของคนเกิดราศีมีนคือเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว เรื่องสังคม ต่อให้แบบชอบอยู่เงียบๆนิ่งๆอะไรเงี้ย ก็จะมีรายจ่ายเรื่องสังคมนะ ทำไปเถอะค่ะ ได้บุญนะ ก็เป็นการซื้อ connection ให้ตัวเองเนาะ เออ ถ้าต้องจ่ายต้องเลี้ยงเพื่อนฝูงลูกน้องหรืออะไรบ้างก็ ทำไปเถอะค่ะ ทุกคนจะจดจดจำในน้ำใจของคุณ ใช่ การเงิน พยายามที่จะบอกให้ทุกราศีทุกราศีประหยัด save save แต่ว่าราศีมีนคุณวางแผนชีวิตมาดีอยู่แล้วแหละว่าเดือนนี้เดือนนั้นคุณต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ในส่วนของเดือนพฤษภาคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีงบในการที่จะวางแผนชีวิตยังไงก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าจุกจิกใจเท่าไหร่สำหรับราศีมีนก็นั่นแหละค่ะเตรียมเงินไว้แค่สำหรับเข้าสังคม ใช้จ่ายอะสำหรับลูกเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าแบบเออไปแบบช้อปปิ้งส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ มีเงินอยู่แล้วก็ขอให้แบบว่า ช่วยช่วยแบบว่าเออแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสมมติว่ามีญาติพี่น้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเกิดราศีมีนถ้าช่วยได้ช่วยเลยนะได้บุญค่ะสมมติว่าคุณช่วยไป หนึ่งพัน คุณจะได้กลับมา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ใช่ค่ะยิ่งให้คุณก็ยิ่งได้มากนะคะค่ะฝากไว้เรื่องอ่าการเงินของราศีมีนก็คือเรื่องเดียวก็คือว่าระวังเรื่องการใช้จ่ายที่แบบว่า สมมุติว่าการตัดสินใจอ่าสมมุติว่าไปเจอของอะไรที่ชอบใช่ไหมแล้วแบบตัดสินใจซื้อปุบปับยังไม่ทันได้คิดก็นั่นแหละค่ะอาจจะเสียเงินเงินก้อนแบบสมมุติซื้อมาแล้วเอ้ยไม่ชอบสมมติว่าน้ำหอมหนึ่งขวด ห้าพัน อย่างเงี้ยเอ้ยไปดมกลิ่นที่เคาน์เตอร์หอมจังเลยตัดสินใจซื้อปุบปับแต่พอเอาจริงๆซื้อมาไม่ได้ใช้วางไว้อย่างนั้นเงิน ห้าพัน ก็วางอยู่อย่างนั้นให้ฝากเรื่องแบบว่าเออการตัดสินใจในการใช้จ่ายนิดนึงค่ะอย่างอื่นก็โอเคไม่มีปัญหานะคะ ค่ะทีนี้มาในส่วนของ <coughs> ความรักบ้างความรักของชาวราศีมีนเอาจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่อนข้างที่จะมีคู่น้อยราศีมีนจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่ารักตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเลยไม่ค่อยเปิดใจเลยจะไม่ค่อยเปิดใจให้เรื่องของความรักแบบ ไม่ค่อยคาดหวังแต่ว่าชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือพร้อมเทได้ใช่เพราะว่าคือแบบไม่ค่อยแบบโฟกัสเรื่องตรงนั้นแต่ว่าถามว่ามีคืออาจจะสเปคสเปคเยอะแล้วก็ค่อนข้าง fix กับสเปคแบบหมายความว่าเอ้ยถ้าไม่อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเข้ากับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ถ้าเพื่อนไม่ปลื้มถ้าแบบควงแล้วมันไม่แบบ มันไม่มันมันไม่ happy หรือว่า คุยกันแล้วมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยราศีมีนพร้อมที่จะแบบเอ้ยอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขดีอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดของคนเกิดราศีมีนเดือนพฤษภาก็คือโสดต่อเลย ที่เข้ามาก็คือแบบแค่คุยขำๆ ใช่ เอ่อ เรา เราฮอต เราแซบ เราสวยของเราอยู่แล้ว โสดต่อไปให้คนแบบ ให้คนอิจฉาดีกว่าเนาะ ใช่ ในส่วนของปีนี้มีคนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะ ของคนเกิดราศีมีน ไม่ต้องแบบว่าทุกข์ร้อนใจใดๆเรื่องความรักเลย คุณได้บริหารเสน่ห์ตลอดไป แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนที่เก็บตัวไม่ค่อยชอบแบบว่าไปยุ่งกับใคร ไม่ค่อย คือเป็นคนที่คนเกิดราศีมีนค่อนข้างจะไว้ใจคนยากในเรื่องของความรัก ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ต่อให้แบบว่าที่ผ่านมาถึงจะแบบไม่ค่อยแบบทุกข์ใจใดๆ แต่ก็ไม่ค่อยแบบ นะ ไม่ค่อยไว้ใจความรักเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนสวย คนโสดของคนเกิดราศีมีนแนะนำให้สวยรวยโสดต่อไปนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่สำหรับคนเกิดราศีมีนนะคะ ราศีมีนหากว่าแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีอะไรแล้ว เขาจะหยุดหยุดเจ้าชู้ หยุดโฟกัส หยุดหากิ๊กหาชู้อะไรใดๆทันที เพราะว่าจะเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ นอกจากซื่อสัตย์กับตัวเองแล้ว ยังซื่อสัตย์ต่อความรักที่มีให้กับฝ่ายตรงข้าม ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่ได้แฟน ภรรยา สามี หรือว่าคนรักที่เกิดราศีมีนเนี่ย น้อยมากที่คุณจะเจอคนที่นอกใจหรือเจ้าชู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณตกลงปรงใจเป็นแฟน เป็นครอบครัวกันแล้ว ก็คือสบายใจได้ เขาจะเลิกเช็คเรตติ้งกับบุคคลที่สามที่สี่ทันที แต่ว่าเขาจะเช็คเรตติ้งกับคุณค่ะ ใช่ เขาจะสวีทวิทวิวอยู่กับคุณเท่านั้นเอง ใช่ สำหรับคนเกิดราศีมีน การมีคู่ของเดือนพฤษภาก็ราบรื่นนะคะ ไม่มีอะไรจะต้องแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็อาจจะมีแบบว่าไม่ลงรอยกันบ้างแบบ เออ ชอบไม่เหมือนกัน สมมติว่าไปเที่ยวไปทานอาหารไปร้านนู่นนี่นั่นอาจจะแบบว่ามุ้งมิ้งกันง้องแง้งกันบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปได้ ทะเลาะกันก็คือด้วยความรักค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องของการเตือนนะคะ ขอสำหรับคนเกิดราศีมีนเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แรนดอมนี้สำหรับคนเกิดราศีมีนค่อนข้างมีเรื่องเตือนที่แบบว่า ที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าเออดูดวงไปว่าชิลๆ แต่ว่าในเรื่องของการเตือนระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของลูกหลานหรือบุคคลในบ้าน ถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนนะคะ ก็ระวังเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีการผ่าตัดฉุกเฉินหรือว่าเข้าโรงพยาบาล แต่ถ้าหากว่าคุณมีผู้ปกครองที่จะต้องแบบดูแลอายุมากๆนะคะ ระวังด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพที่คุณจะต้องแบบว่าเตรียมแบบเออถึงขั้นแอดมิดเลยนะ อันนี้ให้คุณระวังไว้ แล้วก็ใส่ใจอาหารการกินดูแลผู้ปกครองที่บ้านดีๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายใช่ค่ะ ดูแลสุขภาพท่าน แล้วก็ระวังเรื่องการลื่นล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนตัวของคนเกิดราศีมีนก็ให้ระวังเรื่องระบบหัวใจ หัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็แบบ อาการชาโดยไม่รู้ตัว มือชาเท้าชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ในส่วนของสุขภาพก็มีประมาณนี้ แต่ในส่วนของอุบัติเหตุราศีมีนก็ชิลๆค่ะ ขับรถไปไหนก็เดินทางปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับราศีมีนเดือนพฤษภาก็สรุปแล้วดวงรวมๆก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินการงาน แต่ให้กังวลเรื่องอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของบุคคลที่อยู่ในบ้านเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเรื่องความรักก็ดีชิล happy นะคะ ขอให้ทุกคนที่เกิดราศีมีนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวย แล้วก็ผ่านพ้นเดือนพฤษภาไปได้แบบสวยงามนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณทุกวันค่ะ ขอบคุณจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ